ว้าวดูนี่สิทุกคน กล้วยบวชชีฝีมืออาใบซะน่ากินมากเลย นี่เพิ่งต้มเสร็จเลยนะเนี่ยดูสิ นี่เป็นเพราะกล้วยยังไม่ค่อยสุกนะเนี่ย ถ้ากล้วยสุกมันจะเหลืองทองอร่ามน่ากินขนาดไหนเนี่ย นี่โอ้ดูสิเห็นควันไหมอุ่นๆร้อนๆเลย ขอชิมหน่อยนะ เฮ้ยไม่เอา เรามีในถ้วยแล้ว เดี๋ยวเราไปกินในถ้วยทีเดียว นี่ถ้วยของเราก็อยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้น้ำท่วมลงไปไหนไม่ได้ บ้านมันอาจจะรกๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้สกปรก ไหนขอชิมหน่อย ขอชิมน้ำก่อน อร่อย ขอชิมกล้วยหน่อยนะ เอาน้ำด้วยดีกว่าน้ำอร่อย อุ้ยกล้วยอันนี้สุกๆ อร่อยชิบเป่งเลย จบคลิป